เต็มคาราเบล เต็มคาราเบลเหมือนกันครับไก่ย่านไก่ย่านเต็มคาราเบล ไก่ย่าน ไก่โอกโอก ไก่โอ้ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ ไก่โอก
Welcome to Mr. Tira and Mr. Nat FT Mr. Dom Remy.
Remix by Mr. Tira.
Welcome to Mr. Tira and Mr. Nat FT Mr. Dom Remy.
Ladies and gentlemen, please welcome to Mr. Tira on the mix.
เบิ่งทางเข้ามาดิล่ะ
เอาก็อธิบายว่าเปิดหัวแล้วก็จิซ่องเพจแพทกล้องไป
วันนี้เราไก่โอกมานำเสนอครับผมไต่ต่อมจากทีมงานบอยเทพนะครับน้องเมื่อย เดี๋ยว เบิ่งทาง มาสายลุยจะไม่คุยเยอะเลย
ได้ก็จะไม่
กูมาได้ยังไงวะ
พวกผมมาได้ยังไง
6 วัน นี่ครับไม้ครับ ไม้น้ำแห้งๆครับคลองประจันตคามน้ำกำลังขอด นี่ครับคลองประจันตคามน้ำกำลังขอด ตีปลาช่อนกันครับนี่ วันนี้ไซส์ไก่โอกไก่ย่านจากค่ายบอยเทพนี่ เสียงดีตีไก่ไป
ไปลุย อ๋อ มึงทางเขาไม้ครับ ทางเขาไม้ของไก่ต้อมเขาครับ
นี่มึงต้องอย่างนี้เพื่อน
แต่มั่นใจใช่ไหมว่าเป็นทางเข้าหมาย
นี่เอาเครื่องตัดหญ้ามาน้ำดับรุ่นได้เพื่อนเด้อ
ฮะ
นี่เอาเครื่องตัดหญ้ามาน้ำดับ
กูต้องเอาเครื่องตัดหญ้าอยู่โรงงานมาแล้วแหละ อะไรเนี่ย
ยังโห
ว่ามึงนั่นแหละ
มาเฮียอะไรมึงก็เพี้ยนวะ ป่าพี่มาเนี่ย
มาแล้วครับไต่เต้า
ไก่ย่าน ไก่ย่านจะออกขึ้นยังไง ไก่ย่านขึ้นยังไงเพื่อน
ขึ้นเลยเพื่อน ขึ้นเลยยกเลย ตั้งลำยกขึ้น เห็นปะ ยกเลยแจ๋วเพื่อน
ว้าว ไก่ย่านไก่ย่านมาแล้วไก่ย่านโอ้ยไก่ย่าน ไก่ย่านครับผม ไก่ย่าน ไก่ย่าน มาแล้วครับแต้มแรกไก่ย่านจากค่ายบอยเทบาเจอร์นะครับผมไก่ย่านนะครับผมฝากกันนะไปด้วยครับ
จากตีสองไม้ฟู่แก้สายไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
ไอ้ครึ่งชั่วโมงชุย สุดยอดครับไก่โอ๊ก
มาแล้วครับตัวแรกแต้มแรกของเรา
ไก่ย่าน แต้มแรก
ไป
มันหาสิมันรออยู่นี่นะเนาะเฮ้ยเนาะ
มันไม่น่าจะตามมาช่อง แต่พอตามมา เฮ้ย บ่ทันถือกันวะ ฮะ บ่ทันถือปากกันวะ เขาพากันใหญ่หมู่บ้านเขามั่งในเบิดแล้วหมู่จากอี
โอ้ไม่เพื่อน
แจ๋วเพื่อนแจ๋ว
ไก่โอ๊กเพื่อนไก่โอ๊ก
ยกเลยครับยกเลย
ไก่โอ๊กตัวที่สองมาแล้วไก่โอ๊กครับผมไก่ย่างจากค่ายบอยเทพเอ้ยค่ายบอยเทพ
มาแล้วครับ ทำไมพูดเพี้ยนพูดดังไม่ได้เพี้ยน <laughs> พูดดังไม่ได้
ไก่ย่าง ไก่ย่างไก่ย่าง ฝากได้ด้วยครับไก่ย่าง
พูดดังก็ไม่ได้
จะ ไปได้
ไม่ได้ เอาเลยเอาแค่นี้นะโอเคโอเค
พลังใบครับมีดีอยู่ที่ใบครับ4เซนครับเบ็ด 1O ครับผมนี่ครับ มี2รุ่นนะครับรุ่น 3.5 เซนกับรุ่น4เซนไป
ไปกับไม้
ไม้
คลอง
น้ำแห้ง
น้ำแห้งน้ำท่วม
กัดไม้แรกกัดไปเลย ตาม มึงลังมันนะเพื่อนนะ
เอาไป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 เออเขาไป
นั่นเพื่อนนั่นเพื่อน พลังใบมาแล้ว
ว้าว
พลังใบมาแล้ว
เป็นไงเพื่อน
อยู่ไกลโพดบ่เพื่อน พลังใบ เล็กใหญ่ได้หมดกับพลังใบครับผม
เล็กใหญ่ได้หมด
พลังใบ เต็มคาราเบล
ค่อยๆส่งยังไงนะเพื่อนเด้อรถคันลงยังไงนะเพื่อนเด้อ
เดี๋ยวส่งแล้วเพื่อนเดี๋ยวส่งแล้วกัน
ส่งนี้ได้เพื่อนเด้อ ไม่ต้องรีบร้อนเพื่อน
ส่งมาเพื่อน
นี่ละเพื่อน
ส่งมาเพื่อน
นี่ละเพื่อนส่งเพื่อน
ส่งมาเพื่อน
นี่ละเพื่อนส่งเพื่อน
พลังใบ
นี่ละเพื่อนส่งเพื่อน
พลังใบ
รถคันลงปุ๊บสวนเลย
พลังใบ
พลังไป เต็มปากเต็มคำ
พลังใบ ว้าย โหดไล่ไปวะ
นี่ละเพื่อนถ้าตัวทรงมันที่เป็นลักษณะนี้
พลังใบ เต็มปากเต็มคำ
นี่เต็มปากเต็มคำถ้าตัวทรง
ยอดครับพลังใบ2ตัวแล้วนะครับ
แล้วก็ไป
พลังใบ4เส้นเบ็ด1โอพลังใบ อ๋อไม่ใช่หมายพี่นี่แหละทางนั้นน่ะ หมายใหม่จริงๆนะเนี่ย พลังใบ ตัวที่สามแล้วพลังใบสี่เส้นพลังใบสี่เส้น สิ่งนั้นก็ พลังใบ บอกแล้วก็ไปเอาอีก อีกเยอะ อุ้ยยังกันนะอะไรนะอะไร
<laughs> เพื่อน ไป
Yeah.
กูต้องได้เกิดกูต้องได้เกิด กูต้องได้เกิดวันนี้กูต้องเกิด กูได้เกิดแล้วเพี้ยน
เอาขึ้นไม้ถึงฝั่งก่อนเพี้ยนมึงถึงจะเกิดอ่ะ
กูต้องได้เกิดเพี้ยนกูต้องได้เกิด พลังใบ4 เซนครับผมจากค่ายบอยเทพนะครับ เล็กใหญ่ได้หมด พลังใบ4 เซน ฝากกันน้ำไปครับ ฝากกันน้ำไปด้วยนะครับผม นี่ครับพลังใบครับผมจากค่ายบอยเทพบาเทอร์นะครับเด้อ4 เซนครับเบ็ด1 โอครับผมมีดีอยู่ที่ใบครับเต็มคาราเบล โอ้โห ถ่าย ว้าวยกโชว์ด้วยยกโชว์ดู โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้ย เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไร พลังใบพลังใบ <laughs> กบยางพลังใบ B2 3.5 เซน มีดีอยู่ที่ใบ ตัวใหม่จากค่ายบอยเทพ เบ็ดเบอร์1เบ้าแล้วกับไป พักดีป่ะเนาะนี่เนาะ มองนี้มันคือประกาศไว้ เดี๋ยว โอ้อยู่อีกแล้ว น้ำมันตื้นเนาะ จังหวะมุดวะ มาหอนอย่างตอนนี้วะ เพื่อน หนักอื้อแล้วเพื่อน หลุด หนักอื้อแล้วเพื่อน
ตั้งคันไว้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 
หนักอื้อโอ้โห เพื่อน หนักอื้อเลยเพื่อน หนักอื้อเลยเพื่อน ตัวนี้เดี๋ยวมั่งที่หลุดเนาะ
แม่น
พลังใบครับผม 3.5 เซนมีดีอยู่ที่ใบ โอ้ ตับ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  นี่ครับฝากนานาไปด้วยครับพลังใบมีดีอยู่ที่ใบ 3.5 เซน เต็มคาราเบล ไก่โอก ไก่โอกไก่ย่าง นี่ครับไก่โอกตัวสี
Welcome to Mr. Tira and Mr. Nat FT Mr. Dom Remix.
Remix by Mr. Tira.
เย้ย หมายเดียวรู้เรื่องไก่โอก
Welcome to Mr. Tira and Mr. Nat FT Mr. Dom Remix.
ตั้งคันไว้เพื่อนตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้
ใหญ่เพื่อน
ตั้งคันไว้เพื่อน
ไก่โอ้เยอะเพื่อน เต็มคอเลยเพื่อนเลย
ตั้งคันไว้บ่เหลือ
เต็มคอเลยเพื่อนเลย อุ้ย รอกินแล้วเพื่อนเลย ออกไงอ่ะ ออกไงเพื่อน ดูไก่โอ้สิสองไม้รู้เรื่อง ดู โอ้ไก่โอ้ไก่ย่านมันยานหลายย่านไก่โอกหลาย แสบปอมแสบแสบ แสบ แสบหลายไก่โอก โอก วันนี้เรามาขายไก่ย่างที่ คลองประจันตคามครับแม่น้ำประจันตคามเวลาน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ ปลามันก็จะค้างวังแล้วก็มาตีปลานะครับวันนี้มามีเหยื่อนี่ครับไก่โอกสีเขียวไก่ย่านจากค่ายบอยเทพนะครับดูครับมาดูกัน
เราแล้วกะ ไป
ไปเพื่อน มันอยากกินพลังไก่แห้งๆว่ะ อยู่เพื่อน อยู่เพื่อน อยู่แล้วเพื่อนอยู่อีกแล้ว ไม้ต่อไม้เลยเพื่อน ไก่ย่าน หยุดพอดีไก่ย่าน ไก่ย่านไก่โอกจากค่ายบอยเทพฝากนานาไว้ด้วยครับ ขยับขยับขยับ ขยับมาเพื่อน มาแล้วเพื่อน ส่งให้กินไปเลยเพื่อน ส่งให้กินไปเลย ส่งให้กินไปเลยเพื่อน ส่งให้กินไปเลยเพื่อน ส่งให้กินไปเพื่อนไก่โอไก่ย่าน จากค่ายบอยเทพ ไก่ย่านเนี่ยไก่ย่าน ไก่ย่านไก่ย่าน เต็มคาราเบล เต็มคาราเบลเหมือนกันครับไก่ย่านไก่ย่านเต็มคาราเบล ไก่ย่าน ไก่โอกโอก ไก่โอ้ตุ้มแช่ตุ้มแช่ตุ้มแช่ ไก่โอก
ไป เอาเริ่ม
วันนี้ว่าจะไปหาปลาไปเผากินนะครับเนาะ ใส่กับพลังใบครับผม กบยางพลังใบ 2มันมี4เซนกับ 3.5 เซนนะครับ อันนี้ 3.5 นะครับวันนี้ได้ใช้ ไก่โอ๊กพลังใบเล็กใหญ่นะครับ4เซนแล้วก็ 3.5 เซนนี้ผลงานที่ได้ประมาณ 14-15 ตัว ว้าว หนักอื้อหนักอื้อใหญ่มากเลยดิ ครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับครึ่งวัน เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมเราจะไปที่ไหนกันวันนี้สนานแน่นอนครับวันนี้หลุดบ้างได้บ้างครับ กับหมายน้ำลดน้ำแห้งครับแถวคลองประจันตคามครับผมแม่น้ำประจันตคาม ตอนนี้น้ำกำลังลดจะแห้งแล้วตีไม่ได้แล้วกลับแล้วไปครับ นี่ครับ พลังใบ 4.4 เซนแล้วก็ 3.5 เซนแล้วก็ไก่โอ๊กนี่ เต็มเต็มไป